ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับคำนี้กลับมาพบพอกับพ่อเตรียมอีกนะครับ พ่อเตรียมพามาติดตาม ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาพ่อเตรียมกับบ่ได้ลงนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่าเด็กคนเข่าอยู่ สอง บ่รู้ว่าเข่าตัวใดนะพี่น้องเนาะ ครับบ่เป็นหยังกลับมาตามต่ออีกคือเก่า นะครับ ครับ มือวัน จันทร์พี่น้องเนาะวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออกเจ็ดสามหนึ่งห้าเก้าหก ครับเด็กล่างก็ออกหนึ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามือนี้พอเตรียมพามาตามของปู่ศรีสะเกษนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ มือก็ดำดำ <laughs> อัดคลิปกลางคืนพี่น้อง กะเว้นกะฮ้อนหลาย <laughs> ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเก้านะครับ สองสี่ สองห้า สองหก สองเก้านะครับ เดี๋ยวกันเป่าพี่น้องเด้อ สี่สี่ ครับกันเป่ากันเบิ้ลพี่น้อง ครับเน้นซ้ำนี่พี่น้อง เน้นสี่หาง ครับมีเลขสามตัวนะพี่น้อง ห้าสามเก้า สี่สามห้า หกสามสี่นะครับ ครับพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับวันพุธที่สามเมษายนหกสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับจับคู่สามสี่ สามห้า สามหก สามเก้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเก้า เน้นที่สามสี่ สามห้า สามเก้า สองสี่ได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนกันเบิ่นกันเป่ากะสี่สี่ สองสองนะครับ ส่วนเลขสามตัวกะห้าสามเก้า สี่สามห้า ครับหกสามสี่นี่ครับ เอา คอยปังปังคอยเข่านะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญนะพี่น้องเด้ออย่าลืมมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเพราะฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอฝากด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับ ช่องใหม่พี่น้องเปิดใหม่ นะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วเอออย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม